ในที่สุดครับท่านผู้ชมตอนนี้ map The Strongest Battlegrounds ก็ได้มีกำหนดอัปเดตมาแล้วนั่นเองโอ้โหในที่สุด <laughs> นานมากเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนเลยมั้งเนี่ยหรือว่านานกว่านั้นมั้งเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพออัปเดตล่าสุดก็คือกาโร่ร่างปีศาจนะครับผมอันนี้คือแบบนานมากไอ้ท่าเนี่ย <laughs> อยู่กับเรามาเนิ่นนานแล้วไม่มีอัปเดตเลยครับก็ต้องมาลองดูกันว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรมาบ้างครับแต่ที่แน่ๆเลยพลังที่เราดูกันรอบที่แล้วครับไอ้พลังอันนี้ผมว่ามันต้องเป็นพลังของ Cosmic กาโร่แน่นอนครับกาโร่ร่างพระเจ้าเนี่ยร่างจักรวาลนะครับผมที่คุยกันก่อนหน้านี้ที่ผมคิดว่าเป็นพลังของกาโร่ร่าง Cosmic ก็เพราะว่าตอนนี้น่าจะ confirm แบบชัวร์ๆแล้วว่าอันนี้คือท่าไม้ตายของกาโร่ร่าง Cosmic เพราะว่าดูจากโปรไฟล์ของแอดมินแล้วด้วยท่านผู้ชมแอดมินเขาได้เปลี่ยนโปรไฟล์เป็น <laughs> หน้าของไอ้นี่ฮะกาโร่ร่าง Cosmic นะครับผมเป็นขาวดำนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชัวร์มากๆแล้วนั่นเองครับว่าเราจะได้เห็นกาโร่ร่าง Cosmic นะครับผมในท่าไม้ตายของกาโร่ร่างปีศาจและก็อีกหนึ่งอย่างที่ชัดเจนท่านผู้ชมเข้ามาในหน้า The Strongest Battlegrounds นี่ มาที่อีเวนต์ครับโอ้โหโคตรเท่ นี่เลยผมว่ามาจนได้อันนี้เป็นการ confirm ที่ชัวร์มากๆครับเพราะว่าเป็นรูปกาโร่ร่าง Cosmic มาว่ะและก็เขียนคำว่า next update นั่นเองครับท่านผู้ชมในวันอังคารนะครับเดือนธันวาคมวันที่ 22 นะครับ9โมงแต่ว่า9โมงถึง 11โมงไม่รู้ว่าบ้านเราจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมจะกดไอ้นี่ไปเลยโหดูดิคนกดรอเล่นเต็มเลยอ่ะ <laughs> ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะนี่เลยครับและ description นะครับเขาบอกว่าเราจะได้เห็นบางสิ่งจากกาแล็กซี่นี้เป็นครั้งแรกนั่นเองเฮ้ยโคตรเท่เอาอ่ะทีนี้เราน่าจะชัวร์แน่นอนเลยครับการอัปเดตธันวาจริงด้วยท่านผู้ชม <laughs> อย่างที่ผมคิดไว้เลยว่าปีใหม่เนี่ยอัปเดตแน่นอนว่าปีที่แล้วก็อัพช่วงปีใหม่เป็นแบบหิมะเลยครับเดี๋ยวก็ต้องมาลองดูกันว่า The Strongest Battlegrounds จะอัพอะไรมาบ้างรอบนี้อ่ะไหนๆพลังกาโร่ร่าง Cosmic ก็กำลังจะมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ลองไปหา map ที่มีกาโร่ร่าง Cosmic กันดีกว่านะฮะ มันจะมีอยู่ไม่กี่ map นะจริงๆจากที่ผมลองเล่นมาที่ผมเจอมามีอยู่3 map ที่เป็น Battleground นะครับ map ที่1เลยก็คือ map Concept นั่นเองนะผู้ชมที่เราเข้ามาเล่นประจำและมีพลัง แปลกๆเยอะเลยนะครับก็คือเป็นพลังใน One Punch Man ทั้งนั้นเลยแล้วก็รวมถึงพลังกาโร่ร่าง Cosmic ด้วยในนี้ก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่เลยถ้าต่อยก็คือแบบว่า <laughs> เท่นะถือว่าใช้ได้แบบนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับที่มีพลังกาโร่ร่าง Cosmic เนี่ยลองดูท่าที่1กันนะครับลองดูว่าเป็นยังไงนี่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  นี่ไง <laughs> กาโร่ร่าง Cosmic มีร่างแยกด้วยเหรอวะอันนี้ท่าที่2ครับนี่จับโยนขึ้นไปแล้ว เจอหมัดสวนท่าที่3ครับนี่แล้วจับกระแทกพื้น สุดท้ายคือท่าที่4 Ground Slam นี่ไง <laughs> แค่นี้เลยเหรอเอาน่าจะไว้ combo ต่อมี finish ปะวะเนี่ยท่าที่1ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยนี่ไงนี่ไงเล่า <laughs> มีหมัดสีม่วงว่ะแสดงว่าท่าอื่นก็อาจจะมี finish นะเนี่ยลองดูท่าที่2ครับมี finish หรือเปล่านี่จับโยนขึ้นไปแล้ว ต่อยแบบนี้โอ้ไม่มี finish เหรอท่านี้แล้วก็ท่า3ครับท่า3มี finish ไหมไม่แน่ใจนี่ไงโอ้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  <laughs> พาเข้าหลุมอวกาศรู้สึกกาโร่ในร่างนี้ก็สามารถแบบเข้าหลุมอวกาศอย่างนี้ได้ป่าวะถ้าจะไม่ผิดนะผมจำได้ว่าไซตามะมันไปแหกหลุม <laughs> หลุมอวกาศอยู่นะลองดูท่าไม้ตายนี่เป็นยังไง มา นี่ แยกร่างแยกร่างนะครับไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะท่าที่1แค่นี้เลยเป็นร่างแยกนะครับตรงนี้ กาโร่ร่างนี้น่าจะแยกร่างได้นะเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้อ่านจริงๆสักทีนะเห็นแต่ภาพ spoil นะครับผม อันนี้ท่าที่2แล้วท่าที่3อ่ะนี่ <laughs> ทำไมรู้สึกมันใช้ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลยวะนี่ท่า4แค่นี้เลยเหรอ โอ้โหท่าน้อยมากเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบวิ่งเข้าไปแค่นั้นเองครับผมท่า2หมดแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะ แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบที่ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์พลังสมบูรณ์อะไรนะครับแต่เขาทำคอนเซปต์ออกมานะครับว่ากาโร่ร่าง cosmic จะออกมาประมาณไหนนะครับคิดออกมาเองไม่ได้ก๊อปใครนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากเลยโอเคอันนี้คืออีกหนึ่งแบบครับที่มีพลังของกาโร่ร่าง cosmic นั่นเองนะครับผมคือ The Strongest Battlegrounds Concept นั่นเองเดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งครับที่มีพลังของกาโร่ร่าง cosmic นั่นเองนะครับแต่ว่าเราต้องเล่นกาโร่ร่างปีศาจก่อนแบบนี้จะ การเปลี่ยนร่างคล้ายๆกับ The Strongest เลยนะก็คือเราต้องเล่น กาโร่ร่างปีศาจถึงจะไปเป็นกาโร่ร่าง cosmic นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่กาโร่ร่างปีศาจก็นี่แบบนี้เลย <laughs> คือแบบนี้มันก็แบบก็แปลกดีเหมือนกันนะผมก็เห็นมาสักพักแล้วก็ลองเข้าไปเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะทำคลิปบ่อยอยู่เหมือนกัน นี่ ท่าสามนี่ท่าสามเป็นท่ารวมหมัดครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วท่าสี่ เอานี่ไปกิน ปล่อยพลังได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนร่างดูมาถ้าเปลี่ยนร่างแล้วเป็นกาโร่ร่าง cosmic ไงนี่ <laughs> โคตรเท่ ลองใช้ท่าที่หนึ่งดูครับนี่เป็นท่ารวมหมัด รวมหมัดใส่รวมหมัดใส่รวมหมัดใส่ กาโร่ร่างพระเจ้าไงเฮ้ยโคตรเท่เสียงเพลงยังเท่เลยท่าสองครับท่าสองเป็นท่าปล่อยพลัง นี่โอ้ และโกคูมาอยู่ด้านหลังเฉยท่านี้แรงนะครับแต่ว่าเราจะโจมตีโกคูไม่โดนแค่นั้นเอง เป็นอัตตานิยม <laughs> โอเคแล้วก็ท่าสามเป็นหมวดไซตามะนั่นเองครับ นี่เลยก็จะโผล่หน้าของกาโร่มานิดนึงเป็นการก๊อปพลังไซตามะนั่นเองครับอย่างเช่นท่าที่หนึ่ง นี่หมัดธรรมดาต่อเนื่องแบบนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ท่าที่สามท่าที่สองเป็นหมัดเอาจริง Serious Punch นี่กดเลข3อีกครั้งหนึ่งนะครับจะกลับเป็นร่างเดิมนั่นเองครับ จะกลับไปใช้ร่างเดิมได้ก็คือปล่อยพลังแบบเมื่อกี้ได้นั่นเอง รวมหมัดได้เหมือนเดิมนี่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  โคตรเท่แต่ถ้า2เราใช้ได้ครั้งเดียววะเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียวจริงด้วย เปลี่ยนร่างเป็นพลังไซตามะก็หมดแล้วเนี่ยอะไรครับผมนี่คือกาโร่ Cosmic ผมว่าแบบนี้ค่อนข้างทำโอเคเลยนะถึงอาจจะแบบว่าเอฟเฟกต์หรือว่าถ้าโจมตีอาจจะดูง่อยๆไปหน่อยนะครับแต่เอฟเฟกต์ถือว่าดีใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับไม่แย่ไม่แย่แถมเข้ามาไม่ต้องแต่งตัวด้วยนะครับก็คือเข้ามาปุ๊บเลือกตัวอะไรก็แต่งตัวให้อัตโนมัติเลยเลือกกาโร่ร่างธรรมดานะครับนี่เลยก็เป็นกาโร่ร่างธรรมดาให้เลยถือว่าเจ๋งเหมือนกันอ่ะแบบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งครับที่มีพลังกาโร่ร่าง cosmic นั่นเองและนี่คือ map สุดท้ายครับที่มีพลังกาโร่ร่าง cosmic นั่นเองนะครับ Power of ไซตามะ <laughs> map ชื่อแบบโคตรแปลกนี่ไงมีพลังกาโร่ร่าง cosmic อยู่นั่นเองครับพอเวลากดพลังก็จะเปลี่ยนเลยนะมีอยู่แค่กี่พลังเองวะเนี่ยลองดูว่าเป็นยังไงฮะถ้า E นี่ไง แค่นี้เลยถ้าแบบนี้ง่อยกว่าแบบเมื่อกี้อีกท่านผู้ชมผมบอกก่อน <laughs> แต่ถือว่ามีนะ ถ้า R นี่ไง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 รัวหมัดดูดิดูท่ารัวหมัดดิ <laughs> อย่างตลกท่าทีนี่ไงวับ วับได้วับได้นะครับแล้วก็ท่า Y นะฮะท่า Y คืออะไรเฮ้ยโอ้ ปล่อยพลังสีม่วงแค่นั้นหมดแล้ว MP นี่ไม่มีนะครับเราต้องมันเป็นท่าพิเศษอื่นๆนั่นเอง อันนี้ก็นับว่ามีแล้วกันนะครับเพราะว่ามันขึ้นว่า <laughs> เป็นพลังกาโร่ร่าง cosmic นะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพาไปดู map ที่มีกาโร่ร่าง cosmic แล้วก็บอกข่าวสารนะครับว่า map The Strongest Battlegrounds เนี่ยกำลังจะมาแล้วท่านผู้ชมแล้วมาตอนปีใหม่ด้วยโคตรเจ๋งเดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับช่วงนี้เรากลับมาทำแบบ The Strongest Battlegrounds ให้บ่อยขึ้นดีกว่ามั้งท่านผู้ชมหากิจกรรมอย่างอื่นให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับถ้าใครยังไม่ลืมนะครับผมมี Discord นะครับในการทำคลิปต่างๆอยู่นะครับผมอยู่ใต้คลิปสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามารอว่าผมจะลงกิจกรรมอะไรให้เล่นในแบบ The Strongest Battlegrounds หรือว่าแบบอื่นๆก็ตามนะครับแต่ช่วงนี้จะลองกลับพยายามมาคิดคอนเทนต์เล่นแบบ The Strongest Battlegrounds ให้เยอะขึ้นดีกว่านะครับเพราะแบบใกล้อัปเดตแล้วตื่นเต้นน่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม